สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็มีเอ่อ มีเพลงประกอบ เอ็ม วี ด้วย <laughs> ไม่ใช่ เอ็ม วี นะ ก็ประกอบวิดีโอด้วยนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์แล้วก็นัดน้องๆนะฮะ แล้วก็ลูกศิษย์มา ซ้อมดนตรีกันนะครับ เพื่อที่เราจะรับ งาน ซึ่งมันตรงกับโจทย์ ที่ผมตั้งไว้ก็คือหารายได้วันละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ถ้าเกิดเล่น ดนตรีออกงานเนี่ย มันก็จะได้ หนึ่งพัน บาทเลยนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆกันนะฮะ แล้วก็ ถึงไม่ได้ หนึ่งพัน บาทก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ เรา ชอบอยู่แล้วนะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่วันละ หนึ่งพัน บาทนะ เพราะว่าถ้าเกิดหักลบกับวันที่เราซ้อมเนี่ย มันเราใช้เวลาหลายวันมากเลยนะฮะ กว่าที่จะไปเล่นหนึ่งวันเนี่ย ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ตรงหรอก ถ้าเกิดได้วันละ หนึ่งพัน บาทอะนะ แต่ว่า มันเป็นความสุขไง มีรายได้ด้วยนะครับ ก็ยิ่งสุขเข้าไปใหญ่นะฮะ แล้วก็ได้ให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ ได้แสดงออกดนตรีมาเล่นดนตรีด้วยกันนะ มันแฮปปี้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะฮะ แล้วฟังเพลงกัน นี่นะครับก็ เป็นสิ่งที่ฝันไว้นะฮะ คือเราอยากมีร้านแล้วก็ทำห้องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แฮปปี้ดีนะฮะ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันดีกว่านะ โอเค บ๊ายบายนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับผม เอ๊ะ มาม่า พักพร้อมใจ哪里อ่ะ พักพร้อม回家了来了是吗
พักพร้อมเหรอพักพร้อม
ครับ พักพร้อม不在เอ๊ะ为什么爸爸听见呃พักพร้อม的声音อ่ะฮะ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ป้าปาเจียนพักพร้อมล่อข้างป้าปามา
สวัสดีครับฟ้ายัง
พักพร้อมอ้ายนะสวัสดีครับป้าปา เนี่ย
น่ะโซนอีกแล้ว
อืม พักพร้อมใจมา ใจบ๊ายบายพักพร้อม <laughs>